สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับช่อง LEEUSA นะคะ วันนี้ก็มาดูvlog ของลีกันต่อนะคะ ก็ทำเกี่ยวกับการซื้อขายบ้านในรัฐเท็กซัส นัดแรกของลีวันนี้ก็เป็นลูกค้ามาจาก East Coast นะคะ ซึ่งก็ย้ายมาจากเมืองใหญ่มากแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ย้ายมาที่นี่หนีความวุ่นวายนะคะ แล้วก็มาอยู่ในเมืองที่สงบปลอดภัย หาบ้านในเขตโรงเรียนที่ดีให้ลูกค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง หลังแรกของวันนี้นะคะ ตอนนี้ลีอยู่ที่ Model Home นะคะกำลังสร้างอยู่เลย ซึ่งตอนแรกลูกค้าลีที่มาจาก East Coast เขาอยากจะดูบ้านแบบนี้ที่โครงการ Jordan Ranch แต่ว่าไม่มีเขาก็เลยส่งมาที่นี่นะคะ ให้ลีมาดูบ้านแบบเดียวกันแต่อีกที่โครงการหนึ่ง ซึ่งโครงการนี้ Model Home เขาก็กำลังสร้างใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันค่ะ บ้านนี้ก็มี 2,300 square foot นะคะ High Ceiling 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ High Ceiling นี้คาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 11 ฟุต 12 ฟุตได้ สูงมาก ๆ อันนี้ช่างก็กำลังทำก่อสร้างเลยนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าพวก Model Home เนี่ย Finish มันจะเป็นอัปเกรดที่ดูดีกว่าบ้านที่เขาสร้างจริง ๆ เล็กน้อยนะคะ เป็นบาง detail แล้วก็ค่อยๆมาดูกันนะคะ นี่ช่างเขาก็กำลังทาสีด้านในค่ะ อย่าง wallpaper ตรงนี้บ้านตัวจริงก็จะไม่มีแบบนี้นะคะ เขาแต่งไว้ให้เป็น model home ให้ดูสวยงามค่ะ เราก็จะเห็น backsplash ตรงนี้ เป็นอัปเกรดนะคะโอเคนี้ก็เป็นส่วนของ living room
วันนี้ฟ้าสวยนะคะ เราก็จะขับรถไปที่อีก section หนึ่งของโครงการค่ะ เราไปดูบ้านกันต่อ
หลังนี้ 510,000 กว่านะคะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ ด้านหน้ากว้างมาก 55 ฟุตหลอด
เข้ามาข้างในก็จะเห็นยังเป็นแค่โครงไม้อยู่นะคะ เราก็มาดู floor plan คร่าวๆนะคะ เป็น high ceiling แล้วก็เป็น open concept มี kitchen island อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงกลาง
อันนี้ก็เป็นความกว้างใหญ่ของหลอดอันนี้นะคะ เดี๋ยวลีจะชี้ให้ดูตั้งแต่ตรงนี้ ไปจนถึงตรงนู้นสุดกำแพงเลยค่ะ
หลังนี้ก็เป็น plan เดียวกันกับเมื่อสักครู่เป๊ะๆเลยนะคะ แต่ว่าสลับด้านกัน อันเมื่อกี้โรงจอดรถอยู่ด้านขวานี้โรงจอดรถอยู่ด้านซ้าย ข้างหน้าเป็นหินซะส่วนมากนะคะ แล้วเราก็จะเดินเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ว่าถ้าก่อสร้างเสร็จแล้วมีกำแพงมีพื้นมี cabinet มีไฟมีประตูแล้วจะเป็นยังไงนะคะ จะเห็นนะคะว่าเป็น floor plan เดียวกันกับเมื่อกี้เป๊ะๆเลย high ceiling ด้านซ้ายก็เป็น island นะคะ แล้วก็เป็นครัวสีขาวทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็ไปที่โครงการแทมรอนกันต่อนะคะ ก็จะมีบ้านอีกหลายหลังเลยนะคะ ที่จะต้องดูวันนี้ที่แทมรอน
ถึงแล้วนะคะเราก็จะมาดูแผนที่แล้วก็มาดูตัวบ้านของจริงกันค่ะ section นี้ก็จะมี 8 หลังนะคะที่กำลังวางขายอยู่ เราก็มาไล่ดูกันทีละหลังนะคะ จะมีบางหลังที่ไม่มีเพื่อนบ้านข้างหลังเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกค้าลีต้องการ อันนี้ก็เป็นบ้านแบบเดียวกันกับ model home นะคะ เรามาดูกันอีกหลังนะคะ อันนี้เป็น plan Rockdale 500,000 ต้น Floor plan นี้ลีก็เคยขายให้ลูกค้าไปแล้วนะคะ ข้างในก็จะมี 2,900 ตารางฟุตนะคะ แล้วก็มี 2 ห้องนอนด้านล่าง เดี๋ยวลีก็จะพาไปดู ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนแขก ชั้นล่างมากับห้องน้ำในตัวเลย เห็นไหมว่า bathtub อยู่ตรงนี้เลย ติดกันก็จะเป็น home office นะคะ ตรงนี้ก็เป็นห้องซักผ้าห้องอบผ้าที่ติดกับ garage โรงรถ ตรงกลางก็เป็น High Ceiling ค่ะ แล้วก็เป็น Open Concept มี Kitchen อยู่ทางด้านนู้น ครัวมี island แบบเปิด ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน Master นะคะ เราก็มองทะลุไปเลยเห็น Master Bathroom ห้องน้ำ Master อยู่ตรงนี้มีอ่างอาบน้ำตรงนี้ก็จะเป็น Shower
ล็อตของหลังนี้ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ อยู่ cul-de-sac แล้วก็ไม่มีเพื่อนบ้านข้างหลังเป็นกำแพงอิฐ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่สามารถมองเห็น lake ข้างหลังนะคะ อยู่หลังสโมสรเลย location ดีมากๆ
ก็แยกจากลูกค้าแล้วนะคะ เขาทำผัดไทยมาฝากด้วย ซึ่งก็ดูนะคะ นี่หน้าตาผัดไทย homemade ทางนี้ก็จะพักทานสักครู่นะคะ ให้ดูหน้าตาสวยงามมาก เหมือนร้านอาหารเลยอะ่ะ กินข้าวเที่ยงเสร็จก็ออกไปทำงานต่อนะคะ มีเดิน First Walk อีกหนึ่งหลังที่หมู่บ้านทางเหนือของ Katy ค่ะ ก็ขับผ่าน area พื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ ที่ต่อไปจะเป็นโปรเจกต์ยักษ์ที่จะมีโรงหนังร้านค้า shopping center มาเปิด หลังจากตรงนี้เปิดเสร็จเรียบร้อย บ้านแถวนี้ก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากอีกนะคะ ตรงนี้ก็เป็น Katy Mills นะคะ ที่เวลาลูกค้าของลีต่างรัฐมาเขาก็จะมาพักที่นี่เพราะว่าโรงแรมเยอะค่ะ แล้วก็สะดวก ถึงแล้วนะคะ หลังนี้ก็เดิน First Walk เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้อัดคลิป ก็ builder กลับบ้านไปแล้วลีก็มาอัดใหม่นะคะ หลังนี้ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 Home Office ราคา 500,000 นิดๆนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวที่มีขนาดใหญ่ 3,000 กว่า square foot แล้วก็ High Ceiling ตั้งแต่โถงเดินเข้าบ้านเลย เข้ามาด้านซ้ายก็เป็น home office นะคะ ที่เห็น blue tape ติดรอบบ้านก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าก็เป็นจุดที่เขาควรจะทำเพิ่มเติม เล็กๆน้อยๆลีก็ติดหมดนะคะ เพื่อให้บ้านออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด ในส่วนของครัวลีชอบ island ตรงนี้มาก เอาเก้าอี้เสียบก็สามารถทำเป็นโต๊ะทานข้าวได้เลยนะคะ cabinet ก็จะเป็นสีขาวกับเทาอ่อน ซึ่งมันทำให้เห็นจุดบกพร่องชัดเจนนะคะ blue tape ก็จะเยอะนิดนึง อันนี้เป็นโซนของ dining room นะคะ ตรงขอบกระจกขอบหน้าต่างนี้เขาก็จะต้องทำเพิ่มเติม บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านใหม่เอี่ยมนะคะ ไม่เคยมีใครเคยอยู่มาก่อน ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นมี fireplace มีวิวสวยงามด้านหลังนะคะ ติด lake มี covered patio อันนี้ก็เป็นห้องนอน blue tape รอบไปหมด ประตูนะคะ ก็มีบางจุดที่จะต้องทำให้มันดีกว่านี้ มี touch up นิดหน่อยไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะ ห้องน้ำ master ขนาดใหญ่นะคะ มีอ่างอาบน้ำอยู่ตรงกลาง ดีไซน์คล้ายๆรีสอร์ทหรือว่าโรงแรม มีซิงค์ล้างหน้าแยกเป็นสองฝั่ง shower ใหญ่มากนะคะ มีที่นั่งข้างในแล้วก็มีฝักบัว2อัน วิวจากห้องนอนก็สวยงามนะคะ เป็นวิวทะเลสาบ ก็มีหลายจุดนะคะที่จะต้องทำเพิ่มตามที่เห็น อันนี้ก็เป็นน้องเวสลีย์นะคะ มาช่วยเดิน first walk ด้วย ช่วยกันติดสติกเกอร์ พูดเล่นค่ะ เขาไม่ได้ช่วย อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ น้องเวสลีย์วิ่งเข้าออกเปิดปิด pantry ใกล้ถึงแล้วนะคะ นัดต่อไป เป็นบ้านราคา 180,000 เหรียญ ราคาดึงดูดมากๆ เลยต้องรีบมาดูนะคะ เพราะว่าบ้านเข้าตลาดเมื่อ 20 ชั่วโมงที่แล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะปิดรับ offer วันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ค่ะ คือหลังนี้ เข้ามาดูข้างในนะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 180,000 เหรียญถ้วน 1,200 square foot นะคะ บ้านปี 1983 สภาพบ้านข้างในนะคะ ที่เห็นเป็นครัว มีเครื่องใช้ไฟฟ้าค่อนข้างรุ่นเก่านิดหนึ่งนะคะ cabinet เป็นไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าอยู่ติดกับครัวเลย ห้องนอนทั้งหมดก็อยู่อีกฝั่งของตัวบ้านนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำเต็มมี bathtub toilet sink ห้องนอนตรงนี้เป็นสีแดงนะคะ ดูพัดลมรุ่นค่อนข้างเก่านิดนึง ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ มีcloset ขนาดใหญ่ อันนี้ห้องนอนสุดท้าย ทั้งหมดก็จะเป็นพื้นพรมนะคะ
ไปดูกันต่อที่หลังต่อไปนะคะ หลังนี้ 285,000 เหรียญ 3 ห้องนอน 1.5 ห้องน้ำ พื้นที่ตัวบ้าน 1,300 กว่า square foot นะคะ หลังนี้ก็มีการ remodel ขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ทำบ้างเพิ่มเติมเล็กน้อย อย่างเช่นในโซนของครัวตรงนี้ บ้านเก่าข้อดีก็คือ property tax ก็จะถูกลงนะคะ ข้างนอกมี covered patio ถ้าปลูกไม้เลื้อยอย่างเช่นพวกองุ่นอย่างเงี้ยน่าจะสวยมากตรง covered patio ตรงนี้ โรงจอดรถจอดได้ 3 คันนะคะ ข้างในมีติดแอร์ไว้ด้วย และข้างๆโรงจอดรถก็มีพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้หรือว่าอีกด้านหนึ่งก็จะมีสวน มีต้นไม้ แล้วก็มีพื้นที่เหลือเฟือเอาไว้ใช้สอยค่ะ ปลูกพืชผักผลไม้นี่พอดีเลย ดูบ้านเสร็จลูกค้าก็ชวนไปทานอาหารที่เจ้าของร้านเพิ่งย้ายมาจาก LA นะคะ มาเปิดร้านใหม่ ซึ่งก็คือร้านมาเฟียซูชิค่ะ ตั้งอยู่ที่เคที่
โอเค ถ่ายวิดีโอค่ะ <laughs> อันนี้เมนูอะไรคะแนะนำ
อันนี้เป็น special ค่ะ spicy tuna on top with wonton chips
ว้าว
มีซอส มี creamy sauce มี cilantro Masako snail egg ค่ะ อร่อยมาก
ค่ะ โอเค ซูขอบคุณค่ะ ร้านสวยมากนะคะ
ก็มี Spicy Edamame นะคะ มี Refreshing Roll มีเป็น Special แล้วก็มีเป็นปลาหมึกนะคะ อันนี้สดมาก
ซาซิมิสดหมด
โอเค อันนี้น่ากินมากเลยนะคะ อันนี้เมนูอะไรนะคะ
Can you explain
อาจิ Spanish mackerel
Yeah, Spanish mackerel, the bone.
Spanish mackerel
เนื้อมันหายไปไหนครับ
เนื้อมัน
เนื้อมันหายไปไหนครับ
อยู่ในบาส
เนื้ออยู่ไหน
เนื้อมันอยู่ในท้องค่ะ
เนื้ออยู่นี่ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
ปลาทูเมืองไทย
อันนี้ก็โทโร่นะคะ จิ้ม fresh wasabi
ค่ะก็
อร่อยสดมากๆ
แล้วแต่ว่าจะเยอะ
อร่อย
เหล็กเยอะ
อันนี้แซลมอนซาชิมินะคะ เมนูก่อนกลับ
จิ้ม fresh wasabi มันเลิศมากค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็2 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะลีก็เพิ่งถึงบ้านแล้วก็ยังมีงานเอกสารอีกหลายงานเลยที่กำลังรออยู่ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ติดตาม vlog ชีวิตประจำวันการซื้อขายบ้านงานของลีก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube นี้นะคะ LEEUSA ส่วนใครที่อยากจะซื้อขายบ้านในรัฐเท็กซัส ซื้อที่ดินเช่าตึกเช่า commercial ก็ติดต่อมาได้ที่ LINE หรือ Facebook คุณ LEEUSA หรือเว็บไซต์ leeusahomes.com นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ลี กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสำคัญมากๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะคุณผู้ชม บ๊ายบาย